ไปค่ะ เหลี่ยมมากเลย
รอรถไฟไปคลองเตยนะคะ วันนี้เราจะไปลงที่สถานีอโศก เพราะว่ามันไปไม่ถึง ตอนนี้เราขึ้นอยู่ที่สถานีบางจากนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปกันค่ะ โอ้ ขึ้นรถ รถคนเยอะมาก จนไม่มีที่นั่งยืนเบียดกันหลายคนเลย ไปคลองเตย อ่า ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ที่สถานีอโศก
ไปขอบ ไปทางไหนดี
ที่เมืองกรุง เดินไป โอ้โห
เลี้ยวขวา
คนเยอะ ตอนนี้น่าจะเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ คนจะเยอะมากเลยคนเมืองกรุง เพราะว่าเขากลัวรถติดกัน
Go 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 บันไดเลื่อน ไปเลย คนเยอะมาก เร็วอ่ะ บันไดเลื่อนไป คนเยอะมากเลยทุกคน คนเยอะบันไดมากทุกคน เร่งรีบ เร่งรีบ คนเยอะมาก มีเหรียญนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ ทางนี้ ชานชาลาที่หนึ่ง อย่าขึ้นผิดนะครับ เพราะว่ามีหลายทางมาก สองข้างเลย ต้องยืนให้ถูกทางด้วยนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว เตรียมขึ้นเลยจ้ะคนเยอะมาก คลองเตยจะยังเป็นโล่งเลย อู้ คลองเตยโล่งมากนะจ๊ะ คลองเตย